สาระน่ารู้คลิปนี้นะคะเป็นเรื่องราวของเครื่องดื่มนะคะที่สาวรักสุขภาพควรจะมีติดตู้เย็นยิ่งดื่มยิ่งสวยกับ 5 เมนูนี้ค่ะ 1 นะคะชาเขียวมัทฉะ ชาเขียวมัทฉะที่ชงดื่มแบบสดๆไม่มีการใส่น้ำตาลนะคะหรือไม่มีการแต่งกลิ่นด้วยนมข้นหวานและนมทุกประเภทเป็นการชงสดที่ไม่ว่าจะเป็นแบบเย็นหรือแบบร้อนจะให้ความเข้มข้นของสารสื่อประสาทที่ช่วยทำให้เกิดความผ่อนคลายทำให้อารมณ์ดีขึ้นความทรงจำดีแล้วก็ยังมีกรดอะมิโนจำเป็นอีกหลายชนิดค่ะรวมไปจนถึงสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังจึงทำให้ผิวสาวๆนั้น สวยสดใสเปล่งปลั่งและก็ทำให้การทำงานของระบบสื่อประสาทที่ดีขึ้นค่ะ 2. น้ำเต้าหู้นะคะ น้ำเต้าหู้ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในเครื่องดื่มที่เหมาะสมต่อสุขภาพของผู้หญิงไม่ได้ให้แค่เพียงคุณค่าทางโปรตีนและวิตามินกับแร่ธาตุอื่นๆเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องดื่มที่ทำให้ อิ่มเร็วอยู่ท้องดื่มแบบไม่ใส่น้ำตาลน้อยหรือไม่ใส่เลยนะคะจะยิ่งให้ประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมากไม่มีคอเลสเตอรอลปริมาณของโซเดียมกับไขมันอิ่มตัวต่ำ จึงช่วยให้รูปร่างของคุณผู้หญิงยังคงดูดีอยู่เสมอและยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดปัญหาอาการแสบร้อนในผู้หญิงวัยทองอีกด้วยค่ะ 3. ชาสมุนไพรนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบจิบชาอุ่นก่อนนอนและก็ตอนเช้าแนะนำให้เลือกดื่มชาสมุนไพรที่มีส่วนผสมของสารสกัดธรรมชาติอย่างเช่นชาดอกคาโมไมล์ชาจากใบมะขามแขกแล้วก็ชาดอกกุหลาบนะคะก็จะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีให้การล้างของเสียภายในร่างกายเป็นไปอย่างคล่องตัวทำให้ผิวพรรณสดใส และชาสมุนไพรบางประเภทก็ยังทำให้เป็นตัวช่วยทำให้สมองผ่อนคลายสร้างสมดุลภายในร่างกายและความอุ่นของชาจะช่วยทำให้สมองของคุณปลอดโปร่งยิ่งขึ้นค่ะ 4. โกโก้นะคะโกโก้รสชาติเข้มข้นจะอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลสารแทนนินและก็ฟลาโวนอยด์ที่ให้คุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำให้ผิวพรรณสดใส แล้วก็ยังช่วยต้านสารไม่ดีภายในร่างกายพร้อมทำให้ความทรงจำและสมองรวมถึงอารมณ์ของคุณดีอยู่เสมอค่ะ และ 5 คือน้ำขิงนะคะ การชงน้ำขิงอุ่นๆดื่มไม่ว่าจะเป็นก่อนนอนหรือจะเป็นช่วงเช้าของวันจะให้ความสดชื่นเป็นอย่างมากเพราะว่ากลิ่นของขิงอ่อนๆที่มาพร้อมกับความอุ่นจะทำให้คุณรู้สึกปลอดโปร่งผ่อนคลายแล้วก็ยังเป็นตัวช่วยขับของเสียภายในร่างกายช่วยในการย่อยอาหารที่ดีมากขึ้นคลายระบบประสาทบรรเทาอาการปวดลดการอักเสบภายในร่างกายพร้อมการอุดมทั้งวิตามินและแร่ธาตุที่ทำให้ผิวพรรณของคุณสาวๆสดใสอีกด้วย การรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ การดื่มน้ำให้เพียงพอ และการรับประทานผลไม้กับผักให้มากขึ้น ถือเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสุขภาพผิวให้แข็งแรง การเลือกดื่มตามที่กล่าวมาข้างต้น ก็จะช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง และก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้นได้ค่ะ ชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย การให้ความสำคัญกับการรับประทานอาหารที่สมดุล และการดื่มน้ำให้เพียงพอ ไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อผิวของคุณเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ สาระดีมีประโยชน์มีอีกมากมาย หลากหลายนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทาย จะขอบพระคุณมากค่ะ เจอกับไก่เยาวนุชได้ในคลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ